ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็มาอยู่ DGCTV นะ อ่า ก็เกมก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ได้ทำการอัปเดตตอนประมาณเจ็ดโมงนะผมแล้วก็ เอ๊ะหกโมงครึ่งอ่าเอ้ยไม่ใช่อ่ะ <laughs> มันจะอัปเดตประมาณเท่าไหร่ตีห้าครึ่งครับผมอ่าตีห้าเออประมาณตีห้านะผมก็ แล้วก็มี dungeon ตอนตีห้าครึ่งนะแล้วดัน เอ้ย งงหมดแล้วไม่ได้นอนขออภัยนะครับผมก็มี dungeon ตอนอ่าหกโมงครึ่งอ่า ก็ อาชนะรอบนี้หนูจะออกง่ายผมได้มาสามตัวเลยนะอ่า โอเคก็มันเหมือนจะมีโค้ดใหม่เข้ามาด้วยนะผมก็เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยแจกกันนะอ่าผมก็ลืมโค้ด <laughs> เดี๋ยวผมค่อยแจกกันนะเดี๋ยวแจกท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมโค้ดใหม่นะอ่า โอเคเดี๋ยวมันมีตัวใหม่เข้ามาผมผมจะมาทำการรีวิวตัวใหม่กันนะผมก็ อ่าเป็นอ่าเจ้าซันจิอ่าเป็นเจ้าซันจินะครับผม ซันจิห้าดาวนี่ซันจิเป็นชุดน่าจะชุดตอนที่กลับไปอยู่กับ พ่อเขานะครับผมอ่าก็หรือว่าพี่น้องเขาเองครับผมอ่าก็น่าเป็นชุดชุดเนี้ยน่าจะใช่นะผมก็เป็นตอนที่ไปต่อยลูฟี่นะอ่า แบบลูฟี่ไม่มีคนทำอาหารให้ลูฟี่ก็นั่งผอมแห้งตอนนั้นก็น่าจะมีคนซึ้งน้ำตาไหลในตอนนั้นหลายคนเนี่ยครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำการไปรีวิวในโหมด Infinite นะผมก็มีน้องคนนี้เขามาช่วยนะโอเคป่ะ เดี๋ยวจะไปดูดินที่โหมด Infinite นะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่อยู่โหมด Infinite แล้วด้วยกันนะผมโอเคเดี๋ยวตัดภาพเลยนะผมผมอ่าก็ได้ไปอยู่กันในโหมด
โอเคไป
Infinite เป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ อ่าเจ้าซันจิครับผมก็ใช้เงินเริ่มต้นโดยการลงอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบเลยนะก็ นับว่าสูงนะครับผมอ่า ก็เดี๋ยวรอดูนะผมเดี๋ยวรอเงินแป๊บหนึ่งนะเออ ตอนนี้ก็อ่า ถามเท่ว่าเท่นะครับผมเป็นคนชอบซันจิอยู่แล้วด้วยเออ ซันจิก็ได้ชื่อว่าเป็นคู่จิ้นกับน้องโซโลของเรานะผมน้องน้องหลงพี่หลงของเราครับผมก็ได้ชื่อว่าเป็นอ่า เป็นคู่จิ้นหลายคนชอบจับไปจิ้นกันก็ไม่รู้ทำไมครับผมอ่ะวางแล้วปุ๊บนี่โคตรเท่ นี่เป็นแค่แบบท่าเจว่าจัมอะไรจำชื่อไม่ได้ครับผม เจเปอร์จัมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมเริ่มตีอยู่ที่แปดร้อยนะเลเวลหนึ่งนะผมตี สองจุดห้า วินะผมระยะสิบสี่นะถือว่าสั้นอ่าถือว่าสั้นแหละ ไม่ไม่น่าจะตีเลือดไหลนะผมอ่า ไม่น่าจะตีเลือดไหลนะผมแต่ ดีดีดีเขาว่าดีนะผมใครระวางต้นเกมได้ถือว่าดีเลยนะผมนี่ ก็จำได้ว่าอ่าสี่ดาวมันน่าจะเลือดไหลด้วยนะเอ้ยไม่ใช่เลือดไหลติดเผานะสถานะเผาไหม้นะผมโอเค เดี๋ยว โอเคดูโคตรเท่โอ้แล้วตี สองจุดห้า วิค่อนข้างที่จะไวนะผม อืมพี่เท่เจ๊ว่าจำเออเท่ ถือว่าเท่นะเออดู โคตรเท่เอ้ย โหได้ใจคนชอบซันจิเลยนะผมดูเจเวอร์จัมนะผมนี่แล้วทำไมตัวเหมือนตัวแบบไห่ แปลกๆนะเฮ้ยเท่นะโอเค ขั้นสองไม่บวกเลยนะบวกแค่ damage อย่างเดียวผมอ่ะเดี๋ยวลอง up ไปก่อนนะ นี่บวก damage มาแปดร้อยเก้าสิบนะครับผมโอเค แปดร้อยเก้าสิบไม่บวกแค่ damage อย่างเดียวนะแปดร้อยเก้าสิบโอ้ใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะมากนะผม เมื่อกี้เดี๋ยวผมจะลองทำการอ่าวางบูมบ้าก่อนแล้วกันนะผมเราค่อยมาเจออีกทีก็อ่าตอนมันเสร็จแล้วเรียบร้อยบูมบ้าได้เงินเยอะแล้วนะโอเค โอเคครับผมอ่ะน่าจะ น่าจะได้เงินจากบูมาโอเคได้เงินจากบูมาตอนนี้มีหมื่นแล้ว โอเคน่าจะอัพประมาณสี่ขั้นนะครับผมโอเคมาอัพขั้นสองกันใช้เงินอยู่ที่ สามพันห้าร้อยนะผมอ่าเพิ่มได้มาที่หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มันติดสถานะเลือดไหลหรือว่าเผาไหม้ไหมอ่ะเฮ้ยทำไมมันใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะนะผม เดี๋ยวแป๊บนะทำไมรู้สึกเหมือนออร่าเอ้ยตัวผมเป็นว่าผมปรับนี่ปะ ปกตินะไม่เกี่ยวนะโอเค ปรับไปค่อนข้างที่จะต่ำนะผมโอเคปรับกลาง โอเคครับผมเดี๋ยวผมอัพเลยนะขั้นสามนะผมใช้เงินอยู่ที่ใช้เงินอยู่ที่สามพันห้าร้อยผมเพิ่ม damage มาหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบอัพไปเลย ปุ๊บ โอเค โอเคถ้าไปก็เปลี่ยนเป็นเอ้ยเหมือนตีแอร์เหรอเฮ้ยตีเอเหรอ air kick เหรอเฮ้ยตีเอเหรอตีแอร์สุดมากเลยนะเนี่ย วิเพิ่มแต่เพิ่มอ่าเพิ่มระยะมาสิบห้านะผมแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีมาอีกครับเป็นอีก สองจุดห้า วินะผมเป็นอ่าโจมตีห้าวิในท่านี้ไม่เคยไม่คุ้นเนาะเป็นท่าอะไร โอเคมันเป็นท่าด้วยนะแต่ไม่รู้นี่อุ้ยเหมือนเตะขึ้นฟ้าป่ะ นี่เสยเตะขึ้นฟ้าป่ะที่ซันจิท็อปเตะอะไม่แน่ใจนะผม โอเคมาอัพขั้นสามเลยนะผมก็ อ่าเพิ่ม damage ด้วยนะหนึ่งพันหกร้อยหกสิบนะครับผมตีแอร์หรือเปล่า ปึ๊บโอ้ไม่ได้ตีแอร์นะผมโอ้เป็น เอ โอ อี แบบ Circle เอ โอ อี นะครับผมพี่ เอ๊ะแต่ท่าเตะมัน ท่าเดิมแล้วเสียงหายเอ้า ไม่มีเสียงด้วย งง หุ้ยออกมาแล้วเสียงมาแล้วเฮ้ยผมเป็น เอ โอ อี เป็น full เอ โอ อี นะผมเป็น เอ โอ อี รอบวงเลยนะผมตีห้าวินะผม ถามว่ามันติด beta ไหมอ่าส่วนตัวนะไม่ติด <laughs> ผมว่าไม่น่าติดนะผมอุ้ยอัพห้าขั้นเหรอนึกว่าสี่ขั้นนะ เมื่อกี้บอกอะไรมั่งอะแม่ดูนะผมโอเค ตีไหมอะไม่ได้ตีนะผมก็หมุนเออ เดี๋ยวหมุนท่าโจมตีมัน เอ้าเป็นจักเสยเป็นเอ้าผมงงๆเลยอะ <laughs> โอเคเป็น kick kick smash นะผมเป็นท่าสุดท้ายผมเพิ่ม damage มาเจ็ดพันห้าร้อยเฮ้ย เฮ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์ติด beta ทุกคนแล้วเพิ่มระยะมา อ่าสอง สองจุดห้าเอ้ยมีโอกาสติด beta นะเอ้ยอ่ะลองดูนะ ตีก็น่าจะรวมๆก็ประมาณอ่าหมื่นห้านะผม โอเคมาดูกันเลย ปุ๊บ วิโอ้เท่เฮ้ย ซันจิเท่ วินี่มันแบบพุ่งขึ้นฟ้า ลงมาทุกพื้นแบบยังไงอะอ๋อมันคล้ายๆกระทืบลงพื้นนะผมโคตรเท่เป็น Full เอ โอ อี นะผมวิเท่นะส่วนตัวผมว่าเท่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  ดูครับผม อ่ะก็เวลหนึ่งอยู่ที่เท่านี้นะผม อ่า โคตรเท่นะตีห้าวิด้วยนะแต่ว่าระยะค่อนข้างที่จะน้อยไปนะผม ไม่ตี A นะผมไม่ตี A อ่า อ่าค่อนข้างจะเท่ เต็มที่ได้นะความเท่แต่ damage ผมว่ามันไม่ผ่าน damage มันน่าจะได้ไหมอะก็ไม่แน่ใจผมสำหรับใครว่าตัวนี้ดีก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะผมผมไม่แน่ใจนะผมว่ามันดีหรือเปล่านะ เออก็พอได้มั้งน่าจะพอได้แหละนะเออ ระยะอยู่ที่หมื่นเอ้ย <laughs> ระยะ damage อยู่ที่หมื่นห้าเออแล้วก็โจมตีห้าวิผมระยะสามสิบสี่นะผมก็พอได้ผมสำหรับ สายต้นเกมนี่ก็ไม่แนะนำแพงแพงมากไม่คุ้มกับเงินนะผมก็ไว้สำหรับลง Infinite มากกว่านะผมเออ ถ้าจะมาดูนะว่าใช้เงินเท่าไหร่นะผมเดี๋ยวผมจะอ่ารวมเงินของมันไว้นะผม มาดูครับว่าจะใช้เงินเท่าไหร่นะผม โอเคเรียกเดี๋ยวแป๊บหน้าผมอ่า ทำงานอ่าเครื่องคิดเลข <laughs> จะเอาเครื่องมาคิดเลขไว้ก่อนนะผมว่ามันใช้เงินอยู่ที่เท่าไหร่นะผม โอเคครับผมเรียกอยู่ที่อ่าเรียกอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบนะครับผมอ่า แปดร้อยห้าสิบ อืมแปดร้อยห้าสิบนะครับผมอ่าแล้วก็อัพขั้นแรกอยู่ที่หนึ่งพันอ่า เอ้ากดผิด แปดร้อยห้าสิบนะครับผมอัพอยู่ที่ อ่าแปดร้อยห้าสิบอัพอยู่ที่หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าสิบนะครับผมอ่าหนึ่งพันห้าสิบ แล้วก็อ่าอัพ ไปแล้วก็อยู่ที่สามพันห้าร้อยนะครับผม ปุ๊บ อัพอีกปุ๊บอยู่ที่สี่พันห้าร้อย อัพอีกปุ๊บสี่พันห้าร้อย ปุ๊บ แล้วก็สี่ห้าห้าปุ๊บ โอเคก็ยอดออกมาผมใช้จำใช้เงินอัพทั้งหมดก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะผมว่าใช้เงินอัพทั้งหมด หนึ่งหมื่นอัพแปดพันเก้าร้อยห้าสิบห้าคิดว่าเยอะไหมครับผมถ้าใครคิดว่าเยอะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะผม อัพอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบห้านะผมโอเคสำหรับเลเวลหนึ่งก็จะประมาณนี้นะ เออก็ พอใช้ได้นะสำหรับอ่าลง อ่านี่นะถ้าไม่มีตัวฟาร์มเงินก็ใช้ค่อนข้างที่จะลำบากนะผมใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะอืมเยอะอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ ก็คือเกือบสองหมื่นนะครับผมโอเค ถือว่าโอเคนะผมก็น่าจะมีเท่านี้สำหรับน้องซันจิของเราครับผมเป็นซันจิในชุด สูทขาวนะผมมือตอนที่กลับไปอ่าที่ไม่รู้ว่าชื่อเกาะว่าอะไรใครรู้ว่าฝากคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะผมก็ตอนที่ซันจิ อ่าตอนที่มีน้ำตาเสียน้ำตานั่นแหละต้องมีคนเสียน้ำตาเมื่อไหร่รวมถึงผมด้วยนะตอนนี้ผมซึ้งมากครับผมซันจิแบบ เตะลูฟี่เพื่อที่จะไล่ให้ลูฟี่กลับไปลูฟี่ไม่กลับเออ ก็ค่อนข้างจะเศร้าด้วยนะผมเออสำหรับตอนนี้นะโอเคสำหรับคลิปหน้าใครอยากให้ทำอะไรก็ฝากคอมเมนต์ได้นะผมก็ถ้าวันนี้ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะผมก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย บายครับผมอืม ทุกคนเดี๋ยว ผมลืมอย่างหนึ่งเว้ยผมลืม buff ให้ทุกคนดูว่า buff แล้วมันจะเท่าไหร่ มาดูครับว่า buff มันเท่าไหร่ครับผมเวลา buff นะเออผมลืมลืม buff ให้ดูครับขออภัยนะ โอเคผมลืม buff ให้ดูนะผมเดี๋ยว buff ก่อน ขออภัยผมลืม buff เออลืม buff ได้ดิเออเดี๋ยวลองดู ปึ๊บ โอเคอักษรไม่ขึ้นขออภัยครับผมอ่าแต่ buff แล้วนะตามจริงอะ buff เลเวลหนึ่งอยู่ที่สี่หมื่นห้าพันนะผมสำหรับ buff นะผม เออเดี๋ยวผมจะอ่าถ้ามีตัว เอ็กซ์ พี เยอะผมจะลองทำร้อยห้าสิบให้ดูนะแต่อาจจะจะทำภายหลังนะผมก็ ก็ลาไปก่อนไป บาย